สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ไร่ตะวันฉายเหมือนเดิมเช่นเคย วันนี้ตรงกับวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เป็นวันอาทิตย์ อากาศค่อนข้างแจ่มใส วันนี้มาที่ไร่เพื่อมาให้ปุ๋ยกับทางเจ้าต้นอินทผลัมนะคะ อินทผลัมที่ไร่ตะวันฉาย ใช้ปุ๋ยคอกในการให้อาหารเขา เพราะว่าการใช้ปุ๋ยคอกเนี่ยก็คือทำให้เขามีความชุ่มชื้นให้ดินชุ่มชื้น แล้วก็มันรักษา เกี่ยวกับทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ก็ให้เดือนละครั้งอย่างน้อยนะคะ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็ค่อนข้างที่จะ ให้น้ำเลยทีเดียวแหละ สำหรับผู้ที่ต้องการจะปลูกอินทผลัมนะคะ ก็อยากจะแนะนำว่า ในมุมคิดส่วนตัวนะคะ คิดว่ามันเป็นการวางแผนอินทผลัมเป็นพืชที่ค่อนข้างจะเรียกได้ว่ามีเสน่ห์เลยทีเดียว เพราะว่าผลผลิตของเขาเนี่ยให้ประโยชน์นานานับประการตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ ก็ search ดูในเน็ตได้เลยค่ะว่าประโยชน์ของอินทผลัมมีอะไรบ้าง นี่มันก็โกหกกันไม่ได้อยู่แล้วนะคะสำหรับการปลูกอินทผลัมก็ปลูกง่ายค่ะ เพราะว่าอินทผลัมมันเป็นพืชที่ทนแล้ง บ้านเราน้ำดีปุ๋ยดีก็ แนะนำให้เกษตรกรที่สนใจปลูกนะคะ บางคนก็บอกว่าเออเพาะเมล็ดกับเนื้อเยื่อนี่มันดียังไงต่างกันยังไงในมุมคิดส่วนตัว คิดว่าการที่เราจะปลูก อินทผลัมเนี่ย ยังไงเส้นเนี่ยอนาคตมันเป็นเรื่องที่ต้องรอคอยอยากให้ทางผู้ที่สนใจจะปลูกโฟกัสตัวเองดีๆแล้วกันนะคะ ว่าคุณซื้อเนื้อเยื่อจากแปลงไหนมาก็ตามถามว่าคุณต้องไปปลูกไหมนะคะ แล้วเนื้อเยื่อเพาะเมล็ดเนี่ยมันไม่มันก็ไม่ได้มีความเสี่ยงแตกต่างอะไรกันมากมายหรอกค่ะ ถ้าเรา ให้อาหารพืชก็คือปุ๋ยเนี่ยค่ะให้เขาอย่างสม่ำเสมอคิดว่าการขั้นตอนการดูแลมีผลมากๆในการ ในการที่จะให้เพศ กับต้นอินทผลัมนะคะ อันนี้เป็นมุมคิดส่วนตัวไม่ได้โฟกัสใคร ทุกครั้งที่เกษตรกรโทรมาถาม ว่าอ่าบิ๊กอินทผลัมเนี่ยปลูกง่ายไหมเพาะเมล็ดกับเนื้อเยื่อคิดว่ายังไง ก็บอกได้เลยว่าวันนี้มันเป็นเรื่องของอนาคต อนาคตไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าอินทผลัมจะให้เพศผู้หรือเพศเมีย ถึงวันนี้คุณเอา ต้นตัวผู้ตัวเมียมาปุ๊บมันก็เป็นเพศที่เกื้อกันอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณมีแต่ต้นตัวเมียไม่มีต้นตัวผู้ มันก็ให้ผลผลิตที่ไม่สมบูรณ์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ วิกก็เป็นคนหนึ่งที่ มีการปฏิบัติลงมือกระทำนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ขายความเชื่อให้ใคร ต้องมาเชื่อตาม แต่ก็มองว่าทุกสิ่งที่เราทำสิ่งละอันพันละน้อย มันก็จะส่งผลให้ให้อนาคตของเราเองนะคะ ก็อยากฝากให้กับทางเกษตรกรที่ที่สนใจจะปลูกนะคะ ศึกษาเกี่ยวกับอินทผลัมว่าต้นของมันเนี่ยครั้งเดียวนะคะ ลงทุนครั้งเดียวแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเอาทั้งหมดของชีวิตมาลงทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องคิดเยอะ เราขึ้นบันไดทีละขั้น เดินไปทีละก้าว แล้วเราก็จะถึงฝั่งฝันของเราเองนะคะ ตรงนี้ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันมีความเสี่ยงหมดค่ะ ไม่ใช่เฉพาะปลูกอินทผลัม อยากให้เปิดใจนะคะ ในส่วนที่เราจะลงมือปฏิบัตินี้ด้วยนะคะ ก็ฝากเป็น ข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะคะ จากไร่ตะวันฉายอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยที่สนใจปลูกนะคะ ศึกษาข้อมูลให้ดี แล้วก็ลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังนะคะ แล้วผลก็จะตามมาในอนาคตเองนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจปลูกก็สามารถติดต่อมาได้ที่ไร่ตะวันฉายนะคะฟิกศูนย์หกหนึ่ง ห้าห้าเก้า หกหกห้าหนึ่งค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาก่อน ลงมือปฏิบัตินะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ